หนังหน้าผากเสือ ในทางไสยศาสตร์หนังหน้าผากเสือถือเป็นศูนย์รวมของจิตวิญญาณ ความน่าเกรงขามและอำนาจของเสือ เสือหนึ่งตัวจะสามารถทำตะกรุดได้เพียงหนึ่งอันเท่านั้น เลยทำให้เครื่องรางที่นำมาจากหน้าผากเสือหายากและมีเนื้อที่จำกัด ในวงการเครื่องรางของขลังจัดให้ตะกรุดหนังหน้าผากเสือเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังที่มีอานุภาพแรงกล้า คือสามารถสยบสิ่งอัปมงคล ป้องกันคุณไสยอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย และนำโชคลาภเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ดังพญาเสือในป่ามาให้ผู้ที่ครอบครองอีกด้วยครับ ตะกรุดหน้าผากเสืออันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่ใครๆก็อยากได้มาบูชาและหายากมาก นั่นก็คือตะกรุดหน้าผากเสือของหลวงปู่นาควัดอรุณ มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะท่านได้รับประสิทธิ์ประสาทวิชาเสกของขลังมาจากอาจารย์หลายๆท่าน